สายมูต้องมา เลือกสีบ้านยังไงให้ถูกโฉลก เพิ่มพลังบวก อยู่ก็ปัง ตังก็มีสำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะ พื้นเพแล้วเป็นคนที่ใจร้อน สีที่ควรเลือกใช้ควรเป็นสีขาว สีควันบุหรี่ จะช่วยเสริมเรื่องการงานการเงินค่ะ และสีที่ควรหลีกเลี่ยงควรเลี่ยงสีแดงนะคะ คนวันจันทร์ค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนที่อ่อนหวาน สีที่ควรเลือกใช้ควรเป็นสีเหลืองอ่อนหรือสีฟ้าค่ะ ตรงนี้จะช่วยเสริมเรื่องการงานการเงิน สีที่ควรหลีกเลี่ยงควรเลี่ยงสีส้มนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะ เป็นคนใจร้อน แต่ชอบคิดอะไรใหม่ๆตลอดเวลา สีที่ควรเลือกใช้ควรเป็นสีโทนอ่อน จะช่วยเสริมเรื่องการงาน การเงินและโชคลาภค่ะ ส่วนสีที่ควรหลีกเลี่ยงควรเลี่ยงสีขาวนะคะ เพราะจะทำให้ฟุ้งซ่านค่ะ วันพุธกลางวันค่ะสำหรับคนที่เกิดวันนี้จะมีความสนุกสนานร่าเริง สีที่ควรเลือกใช้ควรเป็นสีแสดหรือสีแดง สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีครีมนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนค่ะ พื้นเพแล้วเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง สีที่เราแนะนำเลยจะเป็นสีขาวนวล สีเทา จะช่วยเสริมเรื่องโชคลาภและการงานด้วยค่ะ แต่สีที่ควรหลีกเลี่ยงเลยคือสีชมพูนะคะสำหรับวันพฤหัสค่ะ เป็นคนรักสงบ สีที่ควรเลือกใช้ควรเป็นแนว earth tone อย่างสีน้ำตาล สีครีมค่ะ ตรงนี้จะช่วยเสริมเรื่องการงานการเงินอีกด้วย สีที่ควรหลีกเลี่ยงเลยคือสีม่วงและสีดำค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนวันนี้เขาจะรักอิสระและชอบความสงบมากๆค่ะ สีที่ควรใช้ควรเป็นสีโทนอ่อนอย่างสีขาว สีเหลืองจะดีที่สุด และยังช่วยเสริมเรื่องการงานการเงินอีกด้วยค่ะ สีที่ควรหลีกเลี่ยงเลยคือสีทองและสีเทานะคะ และวันสุดท้ายค่ะ คือวันเสาร์ คนที่เกิดวันนี้จะค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดเป็นพิเศษ สีที่ควรเลือกใช้ควรเป็นสีขาวหรือสีเขียวอ่อน จะช่วยเสริมเรื่องโชคลาภด้วยค่ะ แต่สีที่ควรหลีกเลี่ยงเลยคือสีน้ำเงินและสีฟ้านะคะ ใครที่มี plan จะ renovate บ้าน ทาสีบ้านใหม่ หรือกำลังเลือกซื้อบ้าน สามารถใช้ไปเป็น guideline ได้เลยนะคะ